สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลย วันนี้ก็มาพบกับคุณครูแหวนอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะครูแหวนจะพาเด็กมาเรียนตามหนังสือเรียนเล่มนี้เลย นั่นก็คือหนังสือดรุณศึกษานั่นเองค่ะ เล่มสีฟ้าแบบนี้เลย หากันเจอหรือยังเอ่ย เมื่อหาเจอแล้วนะคะ ให้เด็กเปิดไปหน้าที่ 24 ค่ะ หน้าที่ 24 นะคะ จะเป็นแบบนี้เลย บทที่ 15 นั่นเองค่ะ คุณครูแหวนนะคะ จะพาเด็กๆอ่านต่อจากเมื่อวานจำกันได้ไหมเอ่ย เรามาอ่านต่อจากเมื่อวานกันเลยค่ะ รออูรู ไม้โท รู้ ออะอะ ลอไอไร อะไร กอไม้ไต่คูก็ มอไอไม่ ไม้เอกไม่ สออูสู ไม้โท สู้ รออูรู ไม้โท รู้ วออีวิ ชออาชา รู้อะไรก็ไม่สู้ รู้วิชา แถวต่อมาค่ะ กออะกะ ทออะทะ กะทะ ทออีที ไม้เอกที่ ทออะทะ ลออุลุ ทะลุ ชอไอชัย ไม้โทใช้ มอไอไม่ ไม้เอกไม่ ดอไอได ไม้โท ได้ กะทะที่ทะลุใช้ไม่ได้ แถวต่อมาค่ะ ปออีปี มออะมะ มอแอแม มะแม ชออือชื่อ ไม้เอกชื่อ ปออีปี พอแอะแพะ ปออีปี รออะละ กออากา ระกา ชออือชื่อ ไม้เอกชื่อ ปออีปี กอไอไก ไม้เอกไก่ ปีมะแม ชื่อปีแพะ ปีระกา ชื่อปีไก่ แถวต่อมาค่ะ จอไอใจ ดออีดี ใจดี สออูสู หมายโทสู้ จอไอใจ มออุมุ ทออะทะ ลออุลุ ใจมุทะลุ ดอไอได หมายโทได้ ใจดีสู้ใจมุทะลุได้ แถวสุดท้ายค่ะ ปอไอไป ทออะทะ ลอเอเล ทะเล พออาพา ยออุยุ พายุ มออีมี มออามา กอหมายไต่คูก็ หอไอไห หมายโทให้ ทออำทำ จอไอใจ หอไอไห หมายโทให้ ดออีดี ดออีดี ดีดี ไปทะเล พายุมีมา ก็ให้ทำใจให้ดีๆ นั่นเองค่ะเด็กๆ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ กับการอ่านหนังสือดรุณศึกษากับคุณครูแหวนในวันนี้ สนุกกันไหมเอ่ย อย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะ อยู่ที่บ้านก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ แล้วพบกับคุณครูแหวนได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ